สวัสดีครับ พบกับผมช่างเอนะครับ วันนี้เราจะมาทำโต๊ะจากกระเบื้องเหลือใช้กันนะครับ ตอนนี้ก็มีกระเบื้อง อยู่ 4 แผ่นนะครับ เราจะมาเริ่มตัด เป็นวงกลมกันเลยนะครับ ใช้ เชือกวัด ระดับเส้นผ่าศูนย์กลาง กระเบื้องที่ใช้จะเป็น ขนาด 30 เซนนะครับ ตัดออกมา วัด จนสุดขอบของกระเบื้องเลยนะครับ แล้วก็จะมาแบ่ง ครึ่งทำลวดลายนะครับ ตอนนี้เราใช้ หินเจียตัด ใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับ ตัด ตาม แบบของเรานะครับ ครับตัดไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมด ตามแบบที่วาดไว้นะครับ ตอนนี้ก็มา แต่ง ขอบ รอยหินเจียที่ไม่เรียบนะครับ แต่งให้เรียบเลยนะครับ ครับผมถึงขั้นตอนนี้เราจะมาทำ ลวดลายนะครับ จะเป็นลาย สลับ แฉกผ่าครึ่งนะครับ วัดครึ่งของแผ่น แล้วก็จะมาวัดอีกด้านหนึ่งเพื่อตัด ให้เป็นลวดลายนะครับ ครับพอได้แผ่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดเหล็ก แล้วก็มัด เพื่อวางที่แท่นปูนของเรานะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงของโต๊ะของเรานะครับ นี้จะเป็นการทำตัวท็อปของโต๊ะนะครับ คือ ตัวโต๊ะด้านบนนะครับ ก็จะ เทปูน ตักปูนลง เกลี่ย ให้เรียบนะครับ ครับพอได้หน้าปูนชั้นหนึ่งแล้วครับ เราก็จะนำเหล็ก ที่เราผูกไว้ มาวางไว้ แล้วก็นำปูนมาเท ทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้แข็งแรงนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเอากระเบื้องมาปูวางแล้วนะครับ วัดจุดกึ่งกลางให้ได้ตามขนาด อันนี้ผมจะทำเป็นหน้าท็อป ที่ 86 เซนนะครับ ก็จะ วางเรียงสลับกันไป เพื่อให้เป็นลวดลาย ที่สวยงามนะครับ จัดเรียงเรียบร้อยก็จะมา เคาะไล่ระดับให้แผ่นกระเบื้อง เรียบเสมอกันนะครับ ใช้เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ การนำ กระเบื้องแตกนะครับเศษเล็กๆนะครับมาต่อทำขอบ ให้สวยงามนะครับ ที่เข้าไม่ได้แล้วก็ ทุบ ให้มันเข้าร่องเข้ารอยของมันนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้คือภาพเสร็จ เรียบร้อย แล้วก็มาทำ เก้าอี้นั่งกันต่อนะครับ เป็นกระเบื้อง 30 เซนเหมือนเดิมนะครับ วัดเป็นวงกลม 30 เซนนี้จะเล็กไปนะครับแต่เราก็จะมีการเติมขอบ ปูนเข้าอีกนิดนึงนะครับ ขอบ ทำเป็นวงกลมนะครับทำที่นั่ง ตัดเหมือนเดิมนะครับ ตามแบบที่วาดไว้นะครับ ตอนนี้เริ่มทำเก้าอี้ จะ ทาน้ำมันนิดนึงนะครับ ตรงขอบๆเพื่อไม่ให้ปูนเราติด แผ่นกระเบื้องด้านล่างนะครับ นี้เติมปูนไปจนเต็มนะครับ เต็มก็เคาะเคาะเพื่อให้ปูน ซึมลง ตามช่องว่างให้เต็มนะครับ ปาดหน้าให้เรียบนะครับ เสริมเหล็ก เหล็กตัวนี้จะใช้ เสียบลง ขานะครับ ขาของ จะใช้ท่อ PVC นะครับทำเป็นขา เก้าอี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มปูนนิดนึงเพื่อให้ ตัวเก้าอี้มีขนาดใหญ่ขึ้น นี่นะครับ เตรียมขาของเราวัดเพื่อให้ได้ระดับกึ่งกลาง ตัวฐานของเก้าอี้นะครับ ก็จะ มีขนาด เท่ากัน กับ ตัวที่เป็น ตัวรองนั่งนะครับ วัดให้ ระดับน้ำวัด แล้วก็เติมปูนให้เต็มนะครับ เติมปูน ให้เต็มเลยนะครับ ใช้ปูนไม่มากครับ ถุงหนึ่ง ยังไม่หมดเลยครับ ยังเหลือ ใช้ระดับน้ำวัดอีกทีนะครับ แล้วก็ รอจนปูนพอหมาดๆนะครับ แล้วเราค่อย นำ แท่นรองนั่งส่วนที่เป็นเหล็กเสียบลงไป แล้วก็รอจนปูนแห้งครับ แล้วก็จะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ตัวที่เป็นเก้าอี้นั่งรอบโต๊ะนะครับ
อะไรคะเขาเล่นจนจะออกจนจะซอด้วยค่ะ
นี่คือการนำ แท่นรองนั่งมาเสียบกับตัวขานะครับ เหล็กจะแบะออกนิดนึง เพื่อให้เหล็กยึดกับปูนนะครับ เวลาปูนแห้ง วัดระดับน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นฐานรองโต๊ะนะครับ จะทำแบบนี้2แผ่นนะครับ ทำขอบ วัด ไล่ตัดระดับตามแบบนะครับ แล้วก็มาเสียบ ทำฐานด้านล่างนะครับ รูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ เตรียมหน้าโต๊ะนะครับ จะใช้กาวยาแนวนะครับ ของกระเบื้อง อัดลงในร่องจนเต็มนะครับ ด้านขอบๆด้วยนะครับ อัดลงไป บีบให้แน่นนะครับ นี่คือ เสร็จแล้วนะครับ ภาพเสร็จ ยังไม่เช็ดนะครับ ต้องมีผ้ามาเช็ด เก้าอี้ด้วยนะครับ เก้าอี้ก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ พอเสร็จก็จะเริ่มทาสีนะครับ รอบๆ ตอนนี้ใช้สีขาว สีที่เหลือทั้งหมดนะครับ จาก ที่บ้าน ที่เหลือจากการทำบ้านนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงขานี่จะให้ดีก็ต้องทาสัก 2-3 รอบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมาทาที่ ขอบ ปูน ของตัวโต๊ะ ทาให้ หมดเลยนะครับ ทาให้เรียบ โต๊ะตัวนี้ใช้งบประมาณ ที่ต้องซื้อเพิ่มคือปูนแล้วก็เหล็กนะครับ อย่างอื่นคือของที่เหลือ ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ กระเบื้อง สีก็เป็นของเหลือนะครับ นำมาดัดแปลงทำเป็นโต๊ะในตัวหนึ่ง ครับผม เสร็จแล้วครับ นี่คือ ผลงานของเรา จากเศษกระเบื้องเหลือๆ แต่ว่าต้องซื้อปูนเพิ่มนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามพอใช้ อยู่กับบ้านครับ ไม่มีอะไรทำก็ทำไปเรื่อย เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ไว้นั่งหน้าบ้านนะครับ ทานกาแฟ ครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จะได้ลงคลิป ที่มีประโยชน์เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ